ไททันตอนเดียว สี่คูณสี่ แต่งออฟโรดเกียร์ออโต้นะครับผมว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างและมีของแถมอะไรบ้างให้ลูกค้านะครับผมและลูกค้าตั้งงบดาวไว้ที่เท่าไหร่โปรโมชั่นแบบไหนบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพามาเข้าเรื่อง สวัสดีครับวันนี้ผมมิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะการรีวิวรถยนต์นะครับและวันนี้ผมจะพาพี่ๆแฟนเพจแฟน YouTube หรือ Facebook ผมทุกท่านนะฮะพามาชมนะเจ้าไททันตอนเดียว สี่คูณสี่ แต่งออฟโรดเกียร์ออโต้นะครับผมว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างและมีของแถมอะไรบ้างให้ลูกค้านะครับผมและลูกค้าตั้งงบดาวไว้ที่เท่าไหร่โปรโมชั่นแบบไหนบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพามาเข้าเรื่องเลยนะครับว่าเราแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราแถมให้ลูกค้านะครับจะเป็นตัวอักษรฝากระโปรงหน้านะครับสีดำด้านนะครับเพื่อความดุดันมากยิ่งขึ้นนะฮะใครมองก็รู้ว่าเจ้าคันนี้เป็นไททันสปอร์ตนะครับผม ถัดมานะครับเพื่อเสริมหน้าทาปากนะครับก็จะเป็นครอบไฟหน้านะครับสีดำเงานะฮะตัดกับตัวรถเหมือนกันนะครับผม ถัดมาด้านล่างนะครับกันชนหน้าออฟโรดแบบเหล็กนะครับ เค ที ซี นะฮะพร้อมไฟตัดหมอกและไฟ daylight นะครับผมสว่างตอนกลางคืนนะฮะส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นดีเลย์นะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับจะเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดสีดำด้านนะครับผมเพื่อเพิ่มมิติของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะฮะและดูหล่อดุดันออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนไฮไลท์ของเรานะฮะด้านล่างนะจะเป็นแม็กบีแม็กพร้อมยางนะฮะยาง บี เอฟ นะครับแม็กคอบบ้านะครับโอ้โหลายระฆังที่เขาเรียกกันนะแต่เราเรียกถูกต้องก็คือคอบบ้าแม็กลายคอบบ้านั่นเองนะบอกเลยนะฮะดุดันหล่อสุดๆใช้งานง่ายใช้งานดีนะฮะสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ในสวนหรือในไร่นะครับผมเรามีงบเรามีอะไรเรามาเพิ่มกันได้นะครับผม ถัดมาด้านข้างนะฮะจะเป็นบันไดข้างแบบเหล็กนะครับของร้าน ที ดับเบิลยู ซี บางนานะครับผมแข็งแรงนะครับผมสามารถยืนได้สิบคนนะครับผมบอกตรงๆใช้งานได้จริงนะฮะ ถัดมาด้านข้างด้านท้ายนะครับเป็นด้านท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับผมและที่ขาดไม่ได้คือปากนกแก้วนะครับผมดะปากนกแก้วเนี่ยเราแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นกล้องบันทึกหลังนะครับผมและกล้องถอยมองหลังนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันนะครับว่าด้านในเรามีอะไรบ้างนะครับส่วนด้านในถ้าจะเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะครับผมสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่น YouTube Google อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับ พร้อมกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังอยู่ในตัวเลยนะครับผมเราสามารถดูในตัวจอ Android ได้เลยนะครับผมและกล้องบันทึกหน้าเราแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับผมและขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นไฟสองเท้านะครับสีน้ำเงินที่เราแถมให้ลูกค้าไว้เวลาเปิดประตูเนี่ยมันจะมีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราเปิดตัวรถหรืออะไรเงี้ยครับเพราะไฟในรถเราสว่างไม่พอนะครับ ส่วนโปรโมชั่นคันนี้ที่ลูกค้าได้รับนะครับผมก็จะเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวดเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่า ราคารถจะอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ทำดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นะฮะดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนลูกส่วนลูกค้าท่านใดอยากแต่งออฟโรดเพิ่มหรืออะไรเงี้ยครับลูกค้าตั้งงบมาให้ผมได้เลยนะครับผมแต่งให้จัดเต็มสุดๆอยากได้แบบไหนบอกผมได้เลยนะครับผม และที่ขาดไม่ได้นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่สองนะครับโปรดาวเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมครับผมพร้อมแต่งออฟโรดให้เหมือนกันนะครับผมและโปรโมชั่นอีกมากมายที่ลูกค้าได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะครับ หรือว่า อะไรหลายๆอย่างนะครับผมโปรโมชั่นที่เรามีให้ลูกค้าเพียบมากพูดไม่หยุดกันเลยนะครับผมก็ อันนี้นะฮะก็จะเตรียมส่งมอบคุณพี่เอนะครับที่จังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่งแบบนี้แต่งออฟโรดจัดเต็มแบบนี้และต้องการดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้ด้วยนะครับผมทักมาหาผมได้เลยผมจัดให้เต็มนะฮะว่าไม่ว่าลูกค้าอยากใส่อยากใส่โช้ค Profender หรืออยากใส่ปีกนกหรืออยากแต่งอะไรออฟโรดยกสูงอะไรเงี้ยผมจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับเรามีร้านที่ได้มาตรฐานและการดูแลบริการอย่างดีนะครับผมและตัวผมเองเช่นกันก็พร้อมดูแลลูกค้าทุกเมื่อนะครับเมื่อออกรถกับผมนะครับ ก็ผมมีเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะลงไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือว่าโทรติดต่อด่วนได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม หก นะครับผมพร้อมบริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดและดูแลลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่ากลัวรถจะไม่ได้นะครับเรามีมันเรามีบัญชีบริษัทลูกค้าสามารถโอนจองผ่านบัญชีบริษัทได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ผ่านบัญชีเซลล์แน่นอนนะครับผมนอกจากของแต่งที่ลูกค้าอยากได้เพิ่มหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ติดต่อกันได้ครับผมจริงใจซื่อสัตย์สารพัดซื่อตรงนะครับแท็กมิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับผมสวัสดีครับ